สวัสดีครับ กลับมาพบกับพอดอีกแล้วนะครับ วันนี้พอดก็จะพามาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่หาดเตยงามนะครับอำเภอสัตหีบ เป็นพื้นที่ของนาวิกโยธินนะครับ หาดค่อนข้างสวยเลยครับ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยครับ โซนด้านในของหาดนะครับก็เป็นส่วนของนาวิกโยธินนะครับ เพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะซื้ออาหารหรือของใช้ต่างๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ ที่นี่เขามีบริการให้หมดเลยครับ แล้วก็สถานที่จอดรถนะครับ มีเพียงพอแน่นอน เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างกว้างเลยครับ ร้านอาหารมีให้เลือกซื้อเยอะมากๆเลยครับ ตอนแรกผมคิดว่ามาแล้วจะไม่มีร้านอาหารให้เลือกซื้อนะครับ แต่ที่นี่มีให้เลือกซื้อเยอะเลยครับ ส่วนของอาหารนะครับที่นี่เขาทำสดใหม่ทุกวันเลยครับ เพื่อนๆสามารถซื้อและนั่งทานที่นี่ได้เลยนะครับ เขามีโต๊ะบริการให้เรานั่ง หรือเพื่อนๆสามารถซื้อไปนั่งบนเสื่อที่เราปูไว้ริมชายหาดได้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนำเสื้อผ้ามาชุดเดียวนะครับ ที่นี่เขามีจำหน่ายด้วยนะครับ ราคาไม่แพงเลย เพื่อนๆสามารถมาเดินดูเสื้อผ้าเพื่อจะลงเล่นน้ำได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินพาให้ชมบรรยากาศของหาดนะครับ ก็หาดก็ ค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็มีแนวของ หาดทรายนี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร นะฮะ ตอนนี้น้ำมันลงนะครับ ถามว่ามีแดดไหมมี ไอ้ที่ว่าหนาว2วันก่อนหน้านี้ก็คือ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเค ก็น้ำก็ค่อนข้างใสแต่ตอนนี้น้ำลงเดี๋ยวช่วงสักประมาณเย็นๆเดี๋ยวจะลงน้ำตอนนี้เป็นเวลาบ่ายหนึ่งกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันใน ตอนเย็นนะ เดี๋ยวไปหาของกินก่อน พอถึงช่วงเย็นนะครับน้ำก็จะขึ้นมาเกือบๆถึงตลิ่งเลยครับแล้วก็น้ำใสมากวิวค่อนข้างสวยเลยครับ เพื่อนๆสามารถหามุมถ่ายรูปได้เลยครับ อันนี้เป็นแผนที่ทั้งหมดในอำเภอสัตหีบนะครับแล้วก็จะบอกสถานที่ต่างๆที่สำคัญต่างๆในอำเภอสัตหีบนะครับเพื่อนๆสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามีหาดค่อนข้างเยอะเลยให้เราไปเที่ยวกันนะครับ ก็จะมีทั้งสนามบินแล้วครับจุดชมวิวต่างๆนะครับก็พอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยด้วยแล้วก็อยากจะพาไปในคลิปต่อๆไปนะครับถ้ามีโอกาสนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหาดเตยงามในวันนี้นะครับก็คลิปต่อไปนะครับพอจะพาไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ